สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนเซลล์อาทิตย์แรกในซีรีส์อย่ายอมให้โดนหลอกนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่อง พระเจ้าจะพลิกคนอ่อนแอให้กลายเป็นเข้มแข็งได้อย่างไรนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้ากำลังมองหาคนคนนั้นที่จะมา ยืนเพื่อพระเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์พระเจ้ากำลังมองหาคนที่จะสามารถช่วยผู้ที่อ่อนแอได้พระเจ้ากำลังมองหาคนที่รักภรรยารักคนที่อยู่รอบข้างของเขารักครอบครัวของเขาพี่น้องครับพระเจ้ากำลังมองหาคนนั้นอยู่และถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พระเจ้าหาบุคคลนั้นยากจริงๆที่อุทิศตัวให้พระเจ้าคนที่พระเจ้านั้นทำให้เข้มแข็งนะครับถ้าเกิดเรามาดูในเอเสเคียบทที่22ข้อ30พระเจ้าบอกว่าเราได้มองหาคนหนึ่งในหมู่พวกเขาที่จะมาซ่อมกำแพงและยืนอยู่ต่อหน้าเราตรงช่องโหว่ของกำแพงเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้เพื่อเราจะไม่ได้ทำลายมันแต่เราก็หาไม่พบสักคนเลยพี่น้องครับช่วงนั้นพระเจ้าไม่สามารถหาแม้ได้แต่คนเดียวที่จะมา ยืนอยู่ในช่องโหว่มาซ่อมกำแพงนั้น ผมหวังว่าพี่น้องครับเราทุกคนที่นี่เมื่อพระเจ้ามองหา ในห้องที่พี่น้องกำลังนั่งอยู่ พระเจ้าจะพบใครบางคนที่จะมีจุดยืนเพื่อพระเจ้าที่จะเข้มแข็งเพื่อพระเจ้าที่จะยืนอยู่ระหว่างช่องโหว่นั้นเมื่อพระเจ้ามองหาใครบางคนนี่เป็นคำอธิษฐานของผมนะครับ พี่น้องครับวันนี้เนี่ยเรามาดูชีวิตของบุคคลผู้หนึ่งนะครับ แซมสันเนี่ยเขาเป็นคนที่พระเจ้าเลือกและใช้ในการที่จะช่วยกู้ชาวอิสราเอล แต่ว่าพี่น้องแซมสันเนี่ยเขาเป็นคนที่ แข็งแรงอย่างเหลือเชื่อแต่เขา ก็มีความอ่อนแออย่างน่าอันตรายเช่นเดียวกัน นะครับเราก็จะมาดูชีวิตของแซมสันทีนี้เนี่ยผมอยากจะเล่า background คร่าวๆของเรื่องนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนั้นเนี่ยชาวอิสราเอลก็ได้ตกเป็นเชลยอยู่ในเมืองฟิลิสเตียถึง40ปีเพราะว่าเขาทำบาปแล้วก็หันหลังจากพระเจ้า แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่ชาวอิสราเอลเห็นว่าโอเคเขากลับใจใหม่ละเขาสารภาพบาปละพระเจ้าก็เลย จะส่งผู้หนึ่งที่จะไปช่วยกู้ชาวอิสราเอลออกจาก ชาวฟิลิสเตีย พระเจ้าก็เลยส่งทูตของพระองค์เนี่ยไปหาสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็บอกกับทั้งคู่ว่า เราจะให้เจ้าคลอดบุตรชายคนหนึ่งขึ้นมา และบุตรชายนี้เราจะให้เขาช่วยกู้ชาวอิสราเอล นะครับแล้วก็บุตรชายคนนี้เนี่ยเขาจะต้องอยู่ในคำปฏิญาณของนาสีนาสีเป็นใครก็ตามพี่น้องครับที่ไม่ใช่ปุโรหิต แต่เขาตัดสินใจรับใช้พระเจ้าเขาตัดสินใจแยกชีวิตตัวเองออกอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างสมัครใจแล้วก็มีกฎ3ข้อนะครับมีคำปฏิญาณ3ข้อที่นาสีเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้กฎนี้1คือ ห้ามดื่มสุรามึนเมาห้ามดื่มเหล้าห้ามดื่มเบียร์ช้างห้ามดื่มเบียร์ลีโอห้ามดื่มเบียร์สิงห์นะครับผมไม่สามารถกินของที่เป็นมลทินได้นะครับผมอันคืออย่างที่1อันที่2ก็คือห้ามแตะต้องซากศพอะไรที่ตายไปแล้วแตะไม่ได้และอย่างที่3ก็คือ ห้ามตัดผม ทีนี้มาพูดถึงเรื่องผมแล้วผมมันเกี่ยวอะไรกับ เนี่ยกฎข้อนี้ผมเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ภายนอกเหมือนกับแหวนที่ผมใส่อยู่นี้แหวนนี้ให้สัญลักษณ์ว่าผมแต่งงานเรียบร้อยแล้วกับภรรยาสุดที่รักของผมคือมาชารันเองนะครับซึ่งแสดงออกถึงเจตนาภายในของผมก็คือผมจะอุทิศตัวให้กับ ในการรักภรรยาในการดูแลเธอนะครับผมในการที่จะห่วงใยเธอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ภายนอกก็บ่งบอกถึง commitment ภายในใจ สำหรับแซมสันเองนะครับเขามีผมนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ว่าพระเจ้าเลือกและใช้เขาในการที่จะช่วยกู้ชาวอิสราเอลแล้วก็ทำให้คนอื่นรู้ว่าเขาเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะอยู่ในกฎของนาสีเรียบร้อยแล้วแต่พี่น้องครับน่าเสียดายว่าสัญลักษณ์ภายนอกของเขานั้นไม่ได้บ่งบอกถึงเจตนาในใจของเขา และพี่น้องรู้ไหมครับว่า แซมสันเนี่ยมีศักยภาพอย่างมากมาย ที่พระเจ้าใส่ในชีวิตของเขาที่พระเจ้าจะใช้เขาในการกู้ชาวอิสราเอลและอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดเขาตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ไม่ทำผิดกฎปฏิญาณนาสีที่เขาได้สัญญากับพระเจ้านะครับแต่ว่าเขากลับให้อารมณ์นำหน้าให้ความรู้สึกนำหน้าแล้วก็ทำการตัดสินใจผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเขาต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเสียดายนะครับแทนที่เขาจะสามารถทำได้มากกว่าเดิมในสิ่งที่เขาทำอยู่นะครับนี่ขนาดเขาไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้ามากนะพี่น้องเขายังทำได้หลายอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับการที่พี่น้องรับใช้พระเจ้าการพี่น้องอุทิศตัว ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ได้หมายความว่าพี่น้องภายในนั้นจะเชื่อฟังพระเจ้าอยู่ผมหวังว่าเราทุกคนที่นี่ภายนอกเราอุทิศตัวต่อพระเจ้าอย่างไรคนอื่นเห็นว่าเราอธิษฐานคนอื่นของเรารับใช้อย่างไรพี่น้องครับแต่ภายในของเรานั้นจะสื่อถึงการที่เรานั้นอยากจะใกล้ชิดพระเจ้าการที่เรานั้นอยากจะรู้จักพระเจ้านะครับเราจะไม่ให้ภายนอกสวนกับภายใน ทีนี้เรามาดูกันทัศนคติที่ทำให้คนเข้มแข็งกลายเป็นอ่อนแอ หนึ่งคือพี่น้องครับกิเลสตัณหา เราคิดกับตัวเองว่าฉันอยากได้ฉันอยากได้นู่นฉันอยากได้นี่ฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันต้องได้มันเป็นของฉันสักวันหนึ่งฉันจะต้องได้มันมาให้ได้นะครับในผู้นิสัยบทที่14ข้อ 1-2 พูดว่าอะไรแซมสันลงไปที่เมืองทิมนาและได้เห็นสาวฟิลิสเตียคนหนึ่ง คนนั้นน่าจะสวยมากพี่น้องครับที่สามารถเตะตาแซมสันได้เนี่ยนะครับเขาก็กลับไปบอกพ่อแม่ของเขาว่าลูกไปพบสาวฟิลิสเตียในเมืองทิมนาช่วยไปขอนางมาเป็นเมียลูกหน่อยพี่น้องครับผู้ชายที่เข้มแข็งผู้ชายที่ กล้าหาญออกศึกได้แล้วก็ชนะคนที่สามารถที่จะมีชัยชนะเหนือผู้ชายหลายคนที่เข้มแข็งได้พี่น้องครับแต่พอมาเจอผู้หญิงไม่กล้าออกหน้าเอง คิดอย่างเดียวว่าฉันอยากได้แล้วก็บอกแม่โอ้โหพี่น้องครับเป็นเพราะอะไรฉันอยากได้ฉันอยากได้พี่น้องเคยคิดในใจว่าเห็นใครสวยใครหล่อเนี่ยคิดในใจว่าฉันอยากได้อยากได้อยากได้คนนี้มาเป็นแฟนจังเลยอยากได้คนนี้มาเป็นสามีภรรยาฉันจังเลยครับผมฉันอยากได้พี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่จะทำให้คนเข้มแข็งกลายเป็นอ่อนแอได้เพราะว่าอะไรคิดในใจอย่างเดียวว่าฉันอยากได้ กิเลส และพี่น้องรู้ไหมครับว่าผู้ชายเนี่ย ถ้าเกิด ความอยากได้อยู่ในรูปแบบของกิเลสพี่น้องครับเขาจะลืมความจริงทุกอย่างไป เขาจะลืมความจริงที่ว่าเขาต้องสัตย์ซื่อกับภรรยาเขาจะลืมความจริงที่ว่าเขาต้องมีสายตาที่บริสุทธิ์ใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์เขาจะลืม ความจริงทั้งหมดไปแต่สนใจอย่างเดียวคืออารมณ์ความรู้สึกว่าฉันอยากได้นะครับมาดูที่2พี่น้องครับ ทัศนคติที่2คือความรู้สึกมีสิทธิ์ ความคิดที่ว่าฉันควรจะได้รับมันมันเป็นสิทธิ์ของฉัน มันไม่ใช่ สิทธิ์ของเธอที่จะมาบอกว่าฉันต้องการอะไรฉันอยากจะได้อะไรมันเป็นสิทธิ์ของฉันฉันทำอย่างนี้ฉันได้อย่างนี้มันจะไปหนักหัวใครมันเป็นสิทธิ์ของฉัน พี่น้องครับเคยหรือเปล่าที่เราคิดอย่างนี้นะครับในผู้วินิจฉัยบทที่14ข้อ 8-9 กล่าวว่าหลังจากนั้นไม่นานแซมสันได้กลับมาเพื่อแต่งงานกับเธอเขาได้แวะพี่น้องสังเกตคำว่าแวะให้ดีแวะไปดูซากสิงโตและก็แปลกใจเมื่อมีฝูงผึ้งอยู่ในซากสิงโตนั้นและมีน้ำผึ้งด้วยเขาจึงกวาดน้ำผึ้งมาไว้ในมือเดินกินตามทางจนเจอพ่อแม่ของเขาเขาจึงแบ่งให้พ่อแม่กินด้วยแต่ไม่ได้เล่าว่าเขาได้น้ำผึ้งมาจากซากสิงโตพี่น้องครับแซมสันเขาคิดกับตัวเองว่ามันเป็นสิทธิ์ของฉันนะฉันควรจะได้รับมันทั้งที่เขาอยู่ในกฎปฏิญาณของนาสีว่าห้ามแตะต้องซากศพพี่น้องครับเขากับเอามือของตัวเองพี่น้องครับไปแตะต้องไอ้ซากศพสิงโตที่มันตายไปแล้วแล้วก็ควักน้ำผึ้งมานะครับผมไว้ที่มือของเขาแล้วก็กินน้ำผึ้งไปตามทางพี่น้องครับเป็นอะไรที่สกปรกโสโครกเหมือนกันพี่น้องครับ เพราะว่าอะไรเขาคิดว่านี่แหละเขาคู่ควรจะรับมันตายไปแล้วนี่ไม่มีใครเห็นหรอก ก็ทำไปเถอะ แต่พี่น้องครับเขากำลังทำผิดต่อพระเจ้าพี่น้องเคยบ้างหรือเปล่าที่พี่น้องคิดว่าพระเจ้าไม่สนใจหรอก เรื่องเนี้ยพระเจ้าไม่แคร์หรอกแต่พี่น้องรู้ไหมว่าสิ่งที่เราทำนั้นเรากำลังทำผิดคำมั่นสัญญากับพระเจ้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับการที่เราคิดว่าฉันสมควรรับมันมันอาจจะทำให้เรานั้นเป็นคนที่จากเข้มแข็งกลายเป็นอ่อนแอได้และอย่างสุดท้ายคือความเย่อหยิ่งฉันรับมือได้นะครับในผู้วินิจฉัยบทที่14ข้อ10กล่าวว่าพ่อของเขาได้ลงไปหาหญิงนั้นและแซมสันก็ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่โต ที่นั่นเหมือนกับที่ชายหนุ่มคนอื่นเขาทำกันพี่น้องเห็นประโยคที่ว่าชายหนุ่มคนอื่นๆเขาก็ทำกัน พี่น้องเห็นไหมครับการที่คนอื่นเขาทำกันไม่ได้หมายความว่าเราทำได้นะพี่น้องครับ การที่คนอื่นเขาอยู่ก่อนแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราทำได้การที่คนอื่นใช้ชีวิตอย่างมีอิสระโดยที่ไม่อยู่ในความชอบธรรมไม่ได้หมายความว่าเราทำได้แล้วรู้ไหมครับว่าหลายๆครั้งนี่ที่เราคิดว่าเรารับมือได้ เราสามารถที่จะ อดทนกับการทดลองได้แต่ในสุดแล้วเราก็แพ้การทดลอง นะครับ แล้วก็คำว่างานเลี้ยงเนี่ยพี่น้องครับงานเลี้ยงเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าในภาษาฮิบรูใช้คำว่าเมชทาซึ่งแปลว่างานเลี้ยงที่ มีสุรามีเบียร์อย่างมากมายเป็นปาร์ตี้สละโสดพี่น้องครับแซมสันโอ้โหน่าจะ เมาเละเทะเลยพี่น้องครับแล้วก็อาจจะหาเรื่องคนนู้นคนนี้ไปก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรทำนะครับเขาอาจจะคิดว่าเขารับมือได้แต่ว่าไม่เขารับมือไม่ได้ นะครับดูจากตั้งแต่นี่แหละเขาเห็นหญิงสวยเขารับมือไม่ได้แล้วแหละคิดว่ารับมือได้โอ้โหเจอหญิงเดินเข้ามาพี่น้องครับใจละลายทันทีจากผู้ชายที่มีหัวใจแข็งกล้ากลายเป็นละลายทันทีนะครับเขารับมือได้เขาคิดว่ารับมือได้เขารับไม่ได้ แล้วก็เขาคิดว่าเขารับมือได้เวลาเขาเห็นอะไรน่ากินเนี่ยพี่น้องครับเขารับมือได้เขาอดทนไหวพี่น้องครับในสุดแล้วเขาก็กินพี่น้องเคยไปไหมไปนั่งกินบุฟเฟ่กับเพื่อนหรือนั่งกินข้าวกับเพื่อนเราก็ตั้งใจว่าฉันจะลดความอ้วนแต่ว่าโอ้โหฉันทำได้แน่นอนไปกินกับเพื่อนๆเนี่ยปาร์ตี้นี้ฉันจะไม่กินอะไรเลยนะครับหรือว่าฉันจะกินผักอย่างเดียวแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วพี่น้องครับโอ้โหเรากลับกลายเป็นคนที่กินเยอะมากที่สุดคนหนึ่งของปาร์ตี้ด้วยแต่ว่ามันเริ่มต้นมาจากฉันรับได้ฉันรับได้ไม่คุณรับไม่ได้ครับคุณรับไม่ได้ <laughs> โอเคพี่น้องครับนั่นคือทัศนคติที่ทำให้คนเข้มแข็งอ่อนแอทีนี้มาดูกลับกันพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นทัศนคติที่ทำให้คนอ่อนแอกลายเป็นเข้มแข็งพี่น้องหันไปบอกคนด้านซ้ายด้านขวาว่าเราจะเข้มแข็งไปด้วยกัน เราจะเข้มแข็งไปด้วยกัน หนึ่งคือ จาก การที่คิดว่าฉันอยากได้เราต้องเปลี่ยนเป็นฉันต้องการพระเจ้า ฉันปรารถนาเพียงพระองค์ฉันอยากได้เพียงพระองค์เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเกิดเรามีพระเยซูอยู่ในชีวิตเรามีการทรงนำของพระเจ้าเราเชื่อฟังพระองค์เรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ชีวิตของเราจำเป็น อาเมนไหมครับพี่น้องจากฉันอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นอยากได้สิ่งที่คนอื่นอยากได้ไม่พี่น้องครับเราต้องบอกกับตัวเองว่าฉันอยากได้ผู้เดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของฉันนั่นคือองค์พระเยซูฉันปรารถนาการนำทางของพระองค์ฉันปรารถนาการเจิมของพระองค์ฉันปรารถนาเรี่ยวแรงพละกำลังที่มาจากพระองค์พระเจ้าฉันต้องการพระองค์ พระองค์คือลมหายใจของข้าพเจ้า อย่างที่สองพี่น้องครับเราต้องคิดว่าจากฉันสมควรได้รับมัน ฉันมีสิทธิ์ได้รับมัน พี่น้องครับเราต้องคิดว่าฉันสมควรได้รับความตายพี่น้องไหมครับว่าพระเจ้ารักเรามากๆเราสมควรตายในบึงไฟนรกแต่ว่าพระบิดาส่งพระบุตรลงมาบนโลกมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วก็มารับบาปผิดแทนเราแทนที่เราจะได้รับความตาย แต่พระองค์ทรงมอบชีวิตนิรันดร์ให้กับพวกเราทุกคนที่นี่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพระเจ้าไม่เคยติดหนี้อะไรใครพระเยซูไม่จำเป็นจะต้องสิ้นพระชนม์เพื่อพวกเราก็ได้แต่ว่าพระองค์ทรงรักท่านมากๆพระองค์รักท่านมากๆเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องคิดกับตัวเองว่าฉันสมควรตายนะ ฉันสมควรตายและพี่น้องครับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรามันไม่ใช่แน่นอนพระพรของพระเจ้าที่อยู่บนโลกนี้มันดีนะพี่น้องครับผมเราได้รับการโปรโมทในเรื่องของงานหรือว่าได้อวยพรด้านการเงินหรือสุขภาพมันก็ดีพี่น้องครับแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่เงินไม่สามารถซื้อได้และใครไม่สามารถทำอะไรเลยได้เลยในโลกนี้คืออะไรพี่น้องครับการที่พระเจ้าได้ให้ชีวิตนิรันดร์กับเราอย่างสุดท้ายก็คือ ฉันไม่สามารถรับมืออะไรได้โดยไม่มีพระเจ้าเมื่อก่อนจากการที่เราคิดว่าฉันโอเคฉันทนได้ฉันทำไหวฉันรับมือได้ฉันไม่แพ้การทดลองหรอก พี่น้องครับเราต้องคิดว่าฉันไม่สามารถรับมืออะไรได้เลยโดยไม่มีพระเจ้าถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าลูกไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าเกิดไม่มีพระเจ้าลูกอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างนั่นแหะไปตามเรื่องตามเราของลูกแต่ในสุดแล้วลูกต้องการพระเจ้า ลูกต้องการพระเจ้าแม้ว่าพี่น้องจะเก่งแค่ไหนจะมีการศึกษาสูงแค่ไหนหรือว่าจะไม่มีก็ตามหรือว่าเราอาจจะเป็นคนประเทศไหนก็ตามพี่น้องครับทุกคนต้องการพระเจ้าหมดทุกคนต้องการพระเจ้า พี่น้องครับเราต้องคิดว่า เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยถ้าเกิดเราปราศจากพระเจ้า และจบลงตรงนี้ครับพี่น้องเอเฟซัสบทที่6ข้อ10สุดท้ายนี้ขอให้เข้มแข็งในองค์เจ้าชีวิตและในฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พี่น้องครับเราจะเข้มแข็งได้ในองค์เจ้าชีวิตของเราเราจะเข้มแข็งได้เพราะว่าฤทธิ์อำนาจอันแสนยิ่งใหญ่ทรงอยู่ภายในพวกเราอาเมนไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องครับจงยอมรับว่า เราอ่อนแอ เราอ่อนแอจริงๆพระเจ้า เราไม่สามารถอดทนได้เพียงลำพังพระเจ้า ลูกต้องการพระองค์ลูกต้องการจะเข้มแข็งในองค์เจ้าชีวิตไม่ใช่เข้มแข็งด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้มแข็งด้วยลำแข้งของตัวเองพี่น้องครับวันหนึ่งเราจะล้มลงวันหนึ่งเราจะตายจากโลกนี้ไปและเราก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่สวงสวรรค์ แต่พี่น้องครับวันนี้ขอให้ท่านเข้มแข็งในองค์เจ้าชีวิต ท่านเข้มแข็งในฤทธิ์อำนาจที่ทำกิจภายในชีวิตของท่าน อาเมนไหมครับและข้อสุดท้าย 2 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 9 ความเมตตากรุณาของเรามีเพียงพอแล้วสำหรับเจ้า เมื่อเจ้าอ่อนแอ ฤทธิ์อำนาจของเราก็ทำงานได้อย่างเต็มที่ ดังนั้น ผมจึงยินดี ที่จะโอ้อวดถึงความอ่อนแอของผมเพื่อฤทธิเดชของพระคริสต์จะได้อยู่ในผม พี่น้องครับในส่วนนั้นที่ชีวิตพี่น้องอ่อนแออยู่ พระเจ้าจะทำให้เข้มแข็งได้ อาเมนไหมครับพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่น้องรู้สึกอ่อนแออยู่อย่าเพิ่งท้อใจ ถ้าเกิดพี่น้องรู้สึกตัวเองเป็นคนเล็กน้อยไม่ต้องท้อใจพี่น้องครับบอกกับพระเจ้า บอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ใช่ลูกอ่อนแอ แต่ด้วยฤทธิเดชและฤทธิอำนาจของพระองค์ลูกจะกลับมาเข้มแข็งได้ในนามของพระเยซู ในนามของพระเยซู วันนี้พี่น้องครับ ผมจะขออธิษฐานอวยพรพี่น้องและหลังจากนี้จะให้พี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกันในกลุ่มเซลล์นะครับผมขออธิษฐานเพื่อพี่น้องนะครับ ให้ทุกคนก้มศีรษะหลับตา พระเจ้าวันนี้ผู้รับใช้ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่ใช้ข้าพระองค์ในการแบ่งปัน บทเรียนนี้ให้กับพี่น้อง ขอให้ทุกคนรู้ว่าในความอ่อนแอของเขาพระเจ้าจะทำกิจส่วนนั้น และพระเจ้าเราขอยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นคนเข้มแข็งอะไร แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่ในความอ่อนแอของเรานั้นพระเจ้าทรงเป็นความเข้มแข็งให้กับเรามารรักในการที่จะทำให้คนเข้มแข็งอ่อนแอแต่เราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ารักและชื่นชอบในการที่จะทำให้คนอ่อนแอนั้นกลับกลายเป็นเข้มแข็งได้ พระเจ้าวันนี้เราขอพึ่งพาพระองค์เราไม่ขอหยุด เราไม่ขอใช้ชีวิตเหมือนแซมสันที่เขาดูดีภายนอกที่ภายนอกนั้นเขาเหมือนกับว่าอุทิศตัวให้กับพระเจ้าแต่ว่าภายในของเขานั้นมันสวนทางกับสิ่งที่อยู่ภายนอกวันนี้พระเจ้าลูกขออธิษฐานให้พวกเราทุกคนที่นี่ ภายนอกของเราจะสอดคล้องกับภายใน ที่เราจะอุทิศตัวให้กับพระเจ้าเราจะใช้ชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าลูกขออธิษฐานฝากทุกคนไว้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนและช่วงเวลาต่อไปพี่น้องครับอยากจะขอเรียนเชิญให้พี่น้องได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับแล้วก็มาเสริมสร้างซึ่งกันและกันผ่านทางคำถามบนหน้าจอครับขอเรียนเชิญครับ